หายไปนานเนาะเจนไปเฮ็ดฟันมาเห็นบ่ เห็นบ่ เลิศตัวเล็กก็อยากกินเห็นไหมล่ะ อืม แตง ลืมสวัสดีก่อนอื่นกัน สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจนอีกแล้วในช่อง Jane Thai Isan ห่างหายไปนานเนาะจ้าเพราะว่าเจนไปถอนฟันกรามมา มันก็อาจจะกินข้าวยากนิดนึงเนาะ คุณหมอก็เลยบ่แนะนำให้กินเป็นพวกอาหารเผ็ดหรือว่าเป็นพวกเมล็ดข้าวต่างๆเนาะก็เลยบ่ได้มาเฮ็ดคลิปเนาะตอนนี้มาเราเห็นบ่รู้สึกว่าจะผอมลงไหมคะ นั่นแหละเฮ็ดแหนมมื้อวานเฮ็ดแหนม ใช้ผงแหนมของโลโบทำนะคะยี่สิบสี่ชั่วโมงกินได้ มาเฮามาลงมือกินกันเลย ตัวเล็กกับมานั่งเฝ้าได้มื้อนี้ คลิปแรกหลังจากที่หายไปเฮ็ดแนวตั้งก่อนเนาะจ้าเห็นบ่ ใส่กระเทียมด้วย อืม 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 ยังไม่เปรี้ยวมากนะคะแต่อร่อย อืม สะระแหน่ เดี๋ยวคำนี้จะกิน สะระแหน่ สีพริกกับสีเล็บอันไหนจี๊ดกว่ากัน ลืมบอกว่าถอนฟันอยู่เมืองที่เจนอยู่อะอยู่อิตาลีเนาะ เล่มหนึ่งอะเป็นถอนแบบผ่าผ่าฟันละ เล่มละหนึ่งร้อยเก้าสิบยูโรทำทั้งหมดสี่ซี่เนาะ เจ็ดแปดร้อยสองสามหมื่น ที่จริงมาเป็นแพงเสือ อืม มื้อนี้ถือว่าเป็นคลิปมากินทักทายกันแล้วกันนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งเด้อเฮ็ดใส่กล่องสิ เห็นบ่ เนี่ยมันเราก็ตัดตัดตัดแล้วก็เอา เอาไปใส่เตาเตาอบ ง่ายสะดวก บ่ต้องเฮ็ดใส่ถอกใส่ถุงก็ได้เฮ็ดใส่แพ็คแล้วก็เนี่ยมันก็สิได้มาเป็นจั่งซี้ เป็นชิ้นแบบนี้นะ ไม่สม่ำเสมอเท่าไหร่นะเราก็แบบว่า <laughs> เฮ็ดกินนั่นวะล่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนึ่งข้าวเหนียว อร่อยมาก เอาไว้คืนนี้มื้ออื่นแซ่บแล้ว มาเฮา อิ่มแล้วนะจ๊ะสำหรับมื้อนี้กัน สวัสดีก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์ให้กันนำเด้อจ้าเพื่อจะได้ทำคลิปดีๆต่อไปเนาะมีอะไรก็ คอมเมนต์เอ่อพูดคุยกันได้นะสำหรับมื้อนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย